สบายดีพี่น้องตอนนี้กลับมาหอดแคมน้องเลยพี่น้องเลยเพคนอนุญาตให้ลงเลยให้กันหนาลงน้องไปโอไปมาลงปลาด้วยมิตรกินปลาป้ามันมาอาบน้ำเอาเน่นสบายดีพี่น้องกันจะไป่ใช่ไพี่น้องไห้กันหนาไห้กันหนาลงน้องๆพี่น้องเลยสุดยอดเลยพี่น้องเดียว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 ดูดูดู ui ui ui, không được đi này, không được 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 này, không สามกิโลเลเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมา่ก่อนโหลดเมียจักระเช้าเดีขี่้นได้วานนออะมันหานะเออเฮ็ดเจ้าจุดยอดแล้วพี่เราบรรยากาศ

อันนี้เดยวหบนะี่มันเป็นฟอดเป็นฟอดนะพูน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 ไปเท่าคุณตุดยอดเลยพี่น้องบรรยากาศเออแล้วๆๆตักรลตักล ออาสุดยอดเลยครับนี่น่เอเออเาไปกลางได้หลดโอ้โหเ้ยท้ว่ะโฮ้ยขี่เหื้อที่น่ะขี่เหื้อวัน เฮือแป๊าเฮือไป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 น้องคนสะอาดดี่น้องเลยนี่คือจอดเลยเป็นห่มใหม่ตา น้องอะไรพี่หน่อยอันนี้ก็ตน้นโพก่น้องู่เลยตน้นโพกเอาเกืเอบทิ้งให้เอาหน่อยเอาแบบขนาดวานนะ่ะ ทำกระช้าอ,อกทีมีนำอะไรก็ใส่เลือ <c oughs> มีนำกระส้าออกล่ะอุจุดอดธรรมศาสตร์พี่น่องเลยน้องเราจุดยอดอะไพี่น่องเลยโมมพ่อเลยกักกลดิแค<ฮ>บน้องพี่นอง ได้บ่ม่บ่ปดมุนเลยบ่มุมแต่เด็กมาขรบไได้ที่น้องดูร้านมาเต็มเลยพี่ด้องหักปลายเพราะไหนจกโตพี่น้อวไ้ไม่น้อยสบายดีพี่่อบายดีจ้าพี่น้องลงเข้า สน้ม่ม่านเนนางตากาพี่น้องสมายพี่น้องิได้อนปลาพี่น้องสบินมาทางนีสายสดีพี่น้องพี่น้องเลยเออสารคืออยู่มาพี่น้อง่สาดเด่นเฮสิบินเองบาอุ่มกับเบากันเนี่นสีวานเฮ ใหพยพล่องผมก่อนเจ้าหน้าพวันทีซืิล่องเองล่งจับปลาซิวเฮ็ดเฮ็ดเห่นนะขล้นเป็นอย่าง้นเลยคื้นอยู่ไหมล่ะเอาก็ค่อยทอไปค่อยทอไปเอาเอาไม่ทอทอไปทอไปกลางหุ่น เออไปค่อยไปหาสวยไปกูดไปการ้ดก็เอาอุ่มหน่อย

นี่น่ะเห็นบ่ล่ะวาแลน้าน้องบ่เล่ามาแรเมาหน้วเข้นนี่เออเไงนะ่ะข<อ>้าวเอาเขวนเออแบบนี้ต้องแบบนี้นะ่ะเออลงเลือกบๆๆัดลงเลือกอีกไปหัวท่าขุนลงกลางเลยเลือกเออตัวนี้หน่อยเอาตัวซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่เลยตื่นใจค่นสิกัดเลยอ ตายลายู่มันมันถึอเอาได้ดีเลยขน่ดเออายวมาไปออกออออกข้างกลางมันไปเอาไปเอาอาน้ไปอาอาเกือไปนะนี่นแบบนี้ก็คือยอะผิ่หรอจะเอาจถหาลนอแบแบงไหน ừ ừ à, cho à, thôi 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 Gõ thôi thôi, cho kênh Ghiền Mì Gõ tôi nhảy đây.

rồi. Sẽ để mainland, lên, à. đang bern, bang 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 ไอ้ไรวะฮะเรนให้น้องท่องกับน้องทอไปกินเอาฮอดทอดท่อมาเอานี่เอาเอาเมื่อให้พ่อเห็นให้กินเด้อเสร็จก่อนขอบใจก่อนดิขอบใจเลยเออเอาเจ้าใดพอเจ้าใดพอขึ้นมาหับพี่น้องเจ้าใดพอขึ้นมาหับไหนหายปลาคนไปเส็ดก <alon> ินไรหาโล่เคืองพี um ่น้องกับแบงๆกันคนละโล่สองโล่อะไรกัน พอกันหนาเนี่ยพอแล้วกับช้อนลังค่าต้องแบ่งกันกินโอเคเนื้อกับมีเตสิ่งก๋วยกินกับบบาอุ่มพนบุ่มเป็นโซ่ฝีมือเองคนหนึ่งเขากันหลายๆพี่น้องแบ่งกันบุนเฮลโลสองโลพี่น้องเลยเมื่อกินเนี่ยโอเคพี่น้องคลิปนี้กับสิลาพี่น้อหน่องไปก่อนเนาะขอบใจ้ะที่มจบคลิปพี่น้องอ ลาากสองดีจนาพี่น้องสนั่พาแสาฝากสองพี่น้อนบายยคิดฝ่าด้กันขอบใจนดวจุกจิตเอสจ้าบายบาย